Round one ยกที่หนึ่ง เราท่านผู้ชมครับเราก็มาชมคู่ เอกของคืนนี้ครับ คู่นี้ครับถือว่าเป็นมวยที่ค่อนข้างประสบการณ์สูงด้วยกันทั้งคู่ครับ หลังจากจบคู่นี้เราก็ลากันเลยนะครับ มาดูก่อนครับทางด้านมุมแดงครับนี่นักชกมาจากลันตากระบี่นะครับเด่นหลังโสดโชชาติเจริญครับอายุ 26 ปีแล้วครับ ส่วนน้ำเงินครับ นักชกจาก อำเภอเกาะปะยีนะครับ จากจังหวัดพังงานะครับอายุ 29 ปีครับ ช้างศึกป่าตองบ๊อกซิ่งยิมครับหรือว่าสมานเจริญจิต ประสบการณ์สูงครับชกมาเยอะครับ เพราะว่าเป็นมวยที่บอกว่าแหม ผมถ้าจะหยุดไปพักหนึ่งนะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ก็ถือว่าแหมต่อยโอ้โหเจอแข้งนี้เข้าไปโอ้โหแข้งเดียวปิดบัญชีเลยครับทางด้านช้างศึก แม่ถือว่าผิดความคาดหมายครับเร็วจริงๆครับเอาเลยครับเราก็ลาแค่นี้ครับพบกันใหม่ครับในไฟต่อไปครับวันนี้จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ And the winner in the blue corner.